ไม่ทำก็ไม่ได้ ใครเพลินอยู่กับโลก มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาโลกธรรม8ถ้าใครวนอยู่ ไม่รู้อุบายเครื่องออกไปพ้นไม่ฝึกไม่หัดไม่ทำก็ ลำบากนิดหนึ่ง คง อยู่ในสังสารวัฏอีกยาว หรือว่าพยายามจะออก แต่ ปฏิบัติหนทางผิด แทนที่จะว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ไปว่ายออกจากฝั่ง ไปว่ายขนานฝั่งไปใช่ไหม เพราะไม่เหลียวดูรอบๆไม่เหลียวดูก่อนว่าฝั่งอยู่ไหน จะว่ายท่าเดียวเลย ตกน้ำปุ๊บว่ายเลย ว่ายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวมีคนมาสะกิดคุณว่ายไปไหนเนี่ย เข้าฝั่งหรือออกจากฝั่ง นะ ไม่รู้ทิศทาง คนไม่รู้ทิศทางก็คือไม่รู้เส้นทางไม่รู้มรรคมีองค์8นั่นเอง นะ หรือรู้ผิด นะ รู้มาแล้วรู้ผิด ดังนั้น เราจึง